รู้สึกว่ามันยาก มันมีสูตรเยอะแล้วแบบมันงงอะค่ะ
รู้สึกว่าคณิตศาสตร์มันยากเกินไปครับ
เรื่องไหนที่หนูทำได้หนูเข้าใจก็คือหนูชอบค่ะ แต่เรื่องไหนหนูทำไม่ได้ไม่เข้าใจก็คือหนูไม่ชอบค่ะหนู
ไม่ชอบเลยค่ะ ก็คือแบบว่าเจอคณิตก็คือจะหนีก็คือเรียนเพื่อแค่สอบให้ผ่านเฉยๆ
ไม่ค่อยชอบค่ะ ไม่ค่อยเปิดใจยอมรับแบบรู้สึกว่ามันยาก
ตอนแรกผมรู้สึกมันยากแล้วก็แบบไม่เข้าใจ เรียนก็แบบไม่เคยตั้งใจเลย
ไม่ค่อย enjoy กับมัน
ไม่ค่อยชอบวิชานี้ขึ้นมัธยมปลายมาค่ะเหมือนมันมีปมกับคณิตศาสตร์หน่อย แล้วก็ตัวเราพื้นฐานคณิตศาสตร์มันไม่ค่อยดีด้วยค่ะ ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะแบบติดลบ
ผมให้5คะแนนครับ
หนูให้ประมาณ5ไอ้เรื่องที่เข้าใจก็จะมีจุดที่ทำให้ผิดแล้วก็ไม่ได้คะแนนเยอะมาก
ให้สัก4แล้วกันค่ะ
4ค่ะ
ให้3ค่ะ
ให้สัก5คะแนน
สัก4ค่ะ
ก็ให้5เต็ม10ค่ะ เราเรียนคณิตเพื่อแบบว่าเพื่อไปสอบให้ผ่านไปเท่านั้น
3 ถึง 4 คะแนนครับ เพราะเป็นคนแบบยอมเปิดใจให้กับวิชานี้ครับ
สักประมาณ3แล้วกันค่ะแทบจะไม่เคยมีบทไหนที่แบบว่าเรียนแค่ที่ห้องเรียนอย่างเดียวแล้วก็แบบทำได้เลย
ให้1เลยไม่ได้แบบไม่ได้เลยของม.ปลาย
แบบพี่ๆใจดีมากทุกคนเลยค่ะ
ได้ของเยอะมากค่ะหนูยังไม่ได้ใช้สักอันเลยค่ะแต่ว่าก็คิดหนูจะเก็บไว้อย่างดีเลยค่ะ
หนูว่ามันแบบไม่ใช่ได้แค่แบบเนื้อหาที่เราเรียนแต่ว่าก็ได้แบบกำลังใจจากพี่ๆด้วยแล้วก็แบบข้อคิดอะไรหลายอย่าง
มีแบบทดสอบในทุกๆเดือนอะค่ะเพื่อจะได้แบบรู้ว่าโอเคนะแบบตรงนี้เราแบบควรพัฒนาขึ้นหรือว่ายังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
ชอบที่แบบมีพี่ที่คอยปรึกษาได้มีพี่ที่ทีมงานที่แบบคอยปรึกษาเรื่องเรียนเรื่องต่างๆครับทำให้แบบไม่กดดันในตัวเองมากค่ะ
การ support ค่ะ support ดีมาก
ถ้าเกิดว่ายังอยากแบบสู้จนติดมหาลัยโดยที่ยังไม่หมดไฟอะไรเงี้ยค่ะแบบคือทางเนี้ยค่ายเนี้ยก็คือแบบมี support ให้เรื่อยๆเลยแล้วก็แบบพร้อมที่จะเข้าใจเด็กๆทุกคนอะไรเงี้ย
สนุกแล้วก็ฮาดีครับ
มุกตลกมันทำให้ไม่เครียดเวลาเรียนดี
พี่ปั้นคอยให้กำลังใจคอยแบบพูดให้เราสู้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีมุกแปลกๆแทรกมานิดหน่อยแบบคลายเครียดดีค่ะ
หนูคิดว่าหนูให้9ค่ะ
ผมให้ตัวเองอยู่ที่ประมาณสัก7แล้วกันครับ
สักประมาณ7แล้วกันค่ะ คือหนูอะแบบรู้ตัวเลยว่าแบบ3 เดือนที่แล้วกับตอนเนี้ยคือพัฒนาขึ้นเยอะมากจริงๆแบบจะรู้ตัวเองเลยอะ
ให้ไปประมาณ7เพิ่มเรื่องน่าจะเรื่องกับเวลาทำเข้าใจเนื้อหาการแบบตีโจทย์ได้แบบว่าโอเคขึ้น
5-6 คะแนนครับเพราะที่เหลือมันคือการทบทวนฮะการทบทวนการทำโจทย์ฮะ
หนูให้7คะแนนค่ะ
8แล้วกันค่ะ
ให้8เลยค่ะ
ขยับมาที่8ค่ะ เพราะว่าเรียนกับพี่ปั้นแล้วหนูเกรดขึ้นเยอะเลย
จะปรับเป็น8 9อะไรอย่างงี้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วค่ะ
ให้8
ให้8ขึ้นเลยค่ะ
ให้สัก9ค่ะ
ไอ้บทที่ว่าเขาว่ากันว่ายากๆอ่ะหนูรู้สึกว่าหนูอ่ะค่อนข้างทำได้
ประมาณสัก9ละกันหัก1คะแนนเพราะว่าไม่ค่อยทวนค่ะ
มันพอเราเปิดใจแล้วมันก็ทำได้แล้วพอได้เรียนกับพี่ปั้นด้วยอะไรเงี้ยสอนสนุกแล้วสอนเข้าใจผมก็เลยแบบ happy ไปกับมันได้
คือคณิตศาสตร์มันก็แบบไม่ได้ยากคือมันก็ยากแหละแต่ว่ามันเป็นยากที่สนุกอะค่ะไม่ได้ยากแบบท้อเหมือนตอนแรกอะค่ะ
ก็ผมรู้สึกว่ามันก็ถ้าเราอ่านแล้วจับใจความได้มันก็สามารถทำได้นะครับไม่ยากอย่างที่เหมือนผมคิดตอนแรก
3 เดือนอันเนี้ยหนูรู้สึกว่า แบบเรียนแล้วสนุกดีก็ไม่เบื่อเรียนได้เรื่อยๆ
เปลี่ยนค่ะหนูรู้สึกชอบวิชาคณิตศาสตร์มากขึ้นค่ะ
มันช่วยเปลี่ยนทัศนคติการเรียนเลขของแต่ละคนได้ดีมากเลยนะคะ
เข้าใจมันก็เลยสนุกมากขึ้นใช่ไหมคะมี plan มาให้ว่าเราจะต้องเรียนเทปนี้เทปนี้ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้มากขนาดนั้น
ก็รู้สึกว่าถ้าเราลองแบบว่าพยายามหรือว่าตั้งใจมันก็ พอได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับทำให้ผมรู้สึกสนุกกับคณิตขึ้นเยอะเลยครับ
ขอบคุณที่ทีมงานแล้วก็พี่ปั้นครับที่ ทำ สร้างค่ายนี้ขึ้นมาแล้วก็ ให้กำลังใจอยู่เสมอๆตลอด3 เดือนที่ผ่านมาครับ
ขอบคุณพี่ปั้นและพี่ๆทีมงานที่จัดค่ายนี้ขึ้นมาฮะแบบทำให้แบบคนที่ไม่เก่งวิชานี้แล้วไม่ยอมเปิดใจกับวิชานี้ทำให้แบบได้พัฒนาตัวเองขึ้น
ก็หนูก็ขอขอบคุณพี่ปั้นแล้วก็พี่ๆทีมงานที่ให้โอกาสหนูเข้ามาในค่ายนี้ด้วยค่ะ
หนูขอบคุณพี่ปั้นแล้วก็ทีมงานพี่ๆทุกคนค่ะเพราะว่าแบบคือหนูชอบการ support ที่แบบคอยดูแลพวกหนูในค่าย
ขอบคุณพี่ปั้นค่ะแล้วก็พี่ๆทีมงานที่แบบว่าสร้างค่ายนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นค่ายที่ไม่ได้มีแต่การเรียนหรือว่าแล้วก็ไม่ได้มีแต่การเล่นเหมือนกันคือทุกอย่างมันพอดีกันอยากขอบคุณที่จัดค่ายนี้ขึ้นมาค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ๆที่แบบ ทำงานหนักมาก
ก็อยากจะขอบคุณนะคะเพราะว่าที่แบบอุตส่าห์เสียสละเวลามาจัดค่ายนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับแบบพวก support ให้หนูมีไฟในตัวเองมากขึ้นมีวินัยในการเรียน แล้วก็ทำให้หนูมีความรู้พื้นฐานในการเรียนในห้องไม่ให้เหนื่อยหรือหักโหมเกินไปค่ะ
ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยค่ะที่ทำงานกันหนักขนาดนี้และหนูก็รู้สึกว่าค่ายนี้ดีมากๆเลยด้วยค่ะหนูอยากให้มีต่อๆไปเลย
แบบพี่ป้าที่ support แล้วก็พี่ๆทีมงานที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังถึงแบบ เขาดูแบบ support เราจริงๆตั้งแต่3 เดือน
ขอบคุณที่ทำให้วันแรกมันเกิดขึ้นนะคะก็เลยแบบทำให้แบบเกิดขึ้นจนถึงวันนี้อะค่ะ
ขอบคุณมากๆที่จัดค่ายนี้ขึ้นมาค่ะอยากจะให้พี่ๆมีจัดค่ายนี้อีกในปีถัดไปอะค่ะแบบอยากให้ทุกคนที่ว่าอ่อนคณิตเหมือนหนูอะค่ะได้แบบมาสัมผัสค่ายนี้